สวัสดีครับ ผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับ วันนี้มี Yamaha XSR เข้ามาใหม่อีกคันนะครับ แต่งแนว Tracker Cafe Racer หล่อๆเลยนะครับ รถสวยมือเดียวไมล์น้อยอีกแล้วนะครับ คันนี้เท่มากนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงลองไปชมกันนะครับ ครับเราก็มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ Yamaha XSR อีกแล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้มีความพิเศษตรงที่แต่งมาจัดทรงแบบโหหล่อๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ คันนี้รถมือเดียวนะครับ เลขไมล์วิ่งไปประมาณ 16,000 ตีว่า 17,000 นะครับ 16,900 นะครับผม รถมือเดียวไมล์แท้ๆเลยนะครับ มาดูภายนอกเลยนะครับ รถคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับผม ชุดสีสวยๆนะครับ อาร์มจะมีริ้วรอยเลอะนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวพลาสติกครอบถังนะครับผม ถ้าใครไม่ซีเรียสสามารถซื้อเปลี่ยนได้ครับชิ้นละไม่กี่ร้อยนะครับผมแต่ไม่น่าเกลียดนะครับ มันดูวินเทจวินเทจดีนะครับ สีเขียวนี้นะครับผม เนี่ยครับ ของแต่งก็จะมีตามรูปเลยนะครับ คันนี้เขาไล่น็อตทองมานะครับ นี่นะครับ เก็บรายละเอียดค่อนข้างสวยเลยนะครับ เจ้าของเดิมเขาดูแลอย่างดีเลยนะครับ เนี่ยครับ เก็บรายละเอียดดีมากนะครับ แล้วก็ทำล้อสีทองมาด้วยนะครับโหแบบลงตัวหล่อมากนะครับ มี crash bar ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนการ์ดกันท่ออีกทีนะครับ ซึ่งมันมีการ์ดกันท่อพลาสติกอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นของแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เบาะแต่งทรงตูดมดนะครับ ข้างหลังนี้นั่งได้นะครับ ซ้อนได้นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ อันนี้พอดีรถเพิ่งล้างเลยนะครับผม ลองดูรอบๆคันนะครับ โช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ผมขี่ test เรียบร้อยแล้วนะครับ รถขี่ดีนิ่มๆเลยนะครับ ยางหน้าหลังนะครับ ปี 21 นะครับ เจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมาตอนปี 21 นะครับ ดอกยังเต็มๆนะครับ ยังใช้ได้อีกหลายพันโลนะครับผม ครับจานเบรกยังเต็มๆนะครับ ไฟหน้าใสๆนะครับ มาดูคันรอบๆคันฝั่งนี้บ้างนะครับ ตัวเครื่องเดิมๆหมดนะครับ มีแค่แต่งสวยงามภายนอกนะครับผม นะครับ โซ่สเตอร์ยังเต็มๆนะครับ ใช้ได้อีกหลายพันโลเลยนะครับผม ลองดูเต็มๆคันฝั่งนี้นะครับ โหสวยมากนะครับ แต่งมาเท่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเลยดีกว่าครับ นี่ครับสตาร์ทติดง่ายนะครับแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานเลยครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับ มาดูระบบไฟนะครับระบบไฟติดหมดนะครับ ดูรอบๆคันนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับเมื่อกี้ลืม test ไฟหน้า นี่ครับไฟสูงนะครับใช้ได้นะครับ แต่ดังนะครับผม ใครที่ไม่ชอบรถเดิมๆนะครับชอบรถที่จัดทรงมาแล้วหล่อๆนะครับบอกเลยคันนี้ ถูกใจแน่นอนนะครับออกแนวกึ่ง Tracker Cafe Racer นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวเร่งเครื่องให้ฟังนะครับ ครับรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ Yamaha XSR คันนี้นะครับแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับแนว cafe racer นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสนใจมาดูรถจริงได้นะครับร้านของเรา Fat Bike Shop นะครับอยู่ที่ถนนพระราม 3นะครับติดกับวัดดอกไม้นะครับหรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาดูเองนะครับสามารถ inbox มาขอรูปรายละเอียดนะครับขอรูปเอกสารคลิปวิดีโอรีวิวได้เลยนะครับผมเรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัดนะครับ 1-2 วันถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Fat Bike Shop ด้วยนะครับเพจเล็กๆของเรานะครับเรามีรถสวยๆอัปเดตตลอดนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ